วิธีล้างคลื่นพลังงานลบนะคะในตอนเช้านะคะเพื่อที่จะเพิ่มพลังงานบวกนะคะให้วันให้เรามีพลังจิตในการเรียกสิ่งที่ดีๆเข้ามาในในแต่ละวันเนี่ยนะคะคือวิธีเนี่ยพี่มิ้นอยากจะบอกว่าเอาแบบไหนก็ได้นะคะที่นะคะมัน work กับเรานะคะเพราะตัววิธีเนี่ยมันไม่ได้ยากนะคะมันไม่ได้ยากแต่ที่ยากคือทำให้มันเกิดทักษะนะคะดังนั้นเนี่ยเราเลือกปุ๊บนะคะว่าอันไหนมัน work กับเราและเราทำสิ่งสิ่งนั้นย้ำๆซ้ำๆเข้าไปนะคะจนเกิดทักษะว่าเฮ้ยเราทำมันได้ดีขึ้นนะคะปกติแล้วเนี่ยเราอาจจะใช้เวลาแบบเป็นชั่วโมงเลยหรือครึ่งชั่วโมงเนี่ยกว่าแบบจะสะสางนะคะสิ่งที่มันตกค้างอยู่นะคะหรือตื่นขึ้นมาแบบหัวไม่ bright หรือตื่นขึ้นมามีความคิดฝันร้ายหรือสิ่งต่างๆที่กังวลอยู่ว่าเฮ้ยเดี๋ยววันนี้ต้องเจออะไรบ้างอะไรเงี้ยนะคะเนี่ยนะคะถ้าเกิดมันตื่นขึ้นมาอย่างเนี้ยมันคือตื่นมาพร้อมกับพลังงานลบแต่ถ้าเกิดนะคะเราฝึกบ่อยๆนะคะตื่นขึ้นมาปุ๊บนะคะอย่าเพิ่งเอาอะไรเข้ามาในหัวหรือสิ่งที่มันค้างอยู่ในหัวนะคะเราก็ขจัดเคลียร์ขยะออกไปได้นะคะการเคลียร์ขยะทำได้หลากหลายวิธีมากนะคะเราอ่าน่าจะท่องพุทโธจะสวดมนต์จะบริกรรมคาถาจักรพรรดิจะอะไรก็ได้นะคะที่เป็นเป็นเทคนิคที่เราฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาหรือว่าตามไลฟ์โค้ชต่างๆที่เขาแชร์กันมาหรือว่าจะนึกถึงพลังงานจักรวาลหรือทำอะไรก็ได้ให้นึกถึงเงินนึกถึงอะไรเงี้ยอะไรก็ได้ที่เรามีความสุขนะคะของพี่มิ้นก็ใช้วิปัสสนากรรมฐานเนาะก็ตื่นมาก็รู้เนาะคิดมันมีความคิดค้างก็คิดเนาะหรือว่าแบบปวดหัวนะบางทีฝันร้ายอะไรเงี้ยอ่าฝันร้ายว่าปุ๊บปวดหัวไอ้ภาพฝันต่างๆมันเข้ามาหรืออะไรเงี้ยเราก็อ่ะรู้หนอรู้หนอนะคะปวดหัวก็อ่ะไม่ต้องไปเพ่งมันมากนะคะก็พยายามแบบสูดลมหายใจเข้าออกลึกๆเคลียร์นะคะเคลียร์นะคะให้แบบเหมือนกับเลือดที่มันหนืดอะนะคะเพราะว่าบางทีเราเราไม่ได้ดื่มน้ำมาตลอดคืนอะไรเงี้ยบางทีเลือดหนืดมันปวดหัวอยู่อะไรเงี้ยเราก็ ค่อยๆนะคะค่อยๆให้ลมหายใจเนี่ยแหละเป็นตัวผลักดันนะคะทุกสิ่งทุกอย่างให้มันโฟลว์ในร่างกายเนี่ยแค่นี้เองนะคะอันนี้ของพี่มินนะของพี่มินแต่ว่าของทุกคนเนี่ยจะทำยังไงก็ได้หรือจะใช้เทคนิคเดียวกันก็ได้นะคะ ทำบ่อยๆนะตรงเนี้ยสำคัญมากสำคัญมากกว่าวิธีอีกวิธีไหนก็ดีทั้งนั้นแหละนะคะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุด คือการทำให้เกิดทักษะนะคะแล้วก็เมื่อทำปุ๊บนะคะตอนแรกเนี่ยอาจจะพุทโธโหพุทโธตั้งนานเนี่ยกว่าจะแบบสงบได้นะคะวิปัสสนาตั้งนานเนี่ยกว่าจะวางได้นะคะแต่ว่าอ่ะถ้าทำบ่อยๆปุ๊บมันคลิกเดียวแป๊บเดียวนะคะตึ๊กตึ๊กตึ๊กแป๊บเดียวแล้วมันก็อ่ะเคลียร์ละเนี่ยอันเนี้ยคือแปลว่าทักษะเกิดแล้วนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะขอบารมีพ่อปู่แม่ย่านะคะแล้วก็ ท่านผู้หลักผู้ใหญ่จากวังบาดาลนะคะวังนาคินคำชะโนดแล้วก็วังเพชรเกศแก้วพรหมประกายโลกอำนวยอวยชัยนะคะ ก็ขอให้ ขออัญเชิญท่านมาร่วมสร้างบุญบารมีกันในการช่วยลูกหลานมนุษย์เนาะช่วยลูกหลานที่เป็นคนดีที่เขาทุกข์ยากที่เขาลำบากเดือดร้อนนะคะใครมีหนี้มีสินก็ขอให้บารมีพ่อปู่แม่ย่าช่วยนำพานะคะตามเนาะตามอัตภาพตามเขาเรียกว่าตามแรงกรรมที่ท่านสามารถช่วยเหลือได้นะคะก็ขอให้เคลียร์หนี้เคลียร์สินมีเงินมีทองเข้ามานะคะยกเว้นทุกขลาภค่ะ